เด็กหลักล้านหลุดระบบการศึกษาพบ สิบหก ใน หนึ่งร้อย ไม่ได้เรียนหนังสือ นายอรรถพล สังควาสี เลขาธิการสภาการศึกษาเปิดเผยว่า ตามที่พรบการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีบทบัญญัติให้การจัดการศึกษาจะต้องให้บุคคลที่มีสิทธิ์และมีโอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีที่รัฐต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะบุคคลซึ่งมีความบกพร่องทางร่างกายจิตใจสติปัญญา อารมณ์สังคมการศึกษาและการเรียนรู้ หรือมีร่างกายพิการหรือทุพพลภาพ หรือบุคคลซึ่งไม่สามารถพึ่งตนเองได้ หรือไม่มีผู้ดูแล หรือด้อยโอกาส ต้องจัดให้บุคคลดังกล่าวมีสิทธิ์และได้รับโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นพิเศษ แต่ในปัจจุบันจากการสำรวจติดตามการศึกษาและวิจัยของหน่วยงานสำคัญต่างๆ เช่น กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา และสถาบันอุดมศึกษาพบว่ามีเด็กจำนวนมากที่ไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษาต้องออกจากระบบการศึกษาและไม่จบการศึกษาตามที่กฎหมายกำหนด นายอรรถพลกล่าวต่อว่าทั้งนี้สามารถสรุปปัญหาและสาเหตุที่เด็กหลุดจากระบบการศึกษาได้เป็นหลายๆกลุ่ม ได้แก่กลุ่มเด็กที่มีความจำเป็นหรือมีเงื่อนไขส่วนตัวบางอย่างที่ไม่สามารถเข้าเรียนตามระบบได้ เช่น ครอบครัวยากจน กำพร้า กลุ่มเด็กอพยพย้ายถิ่นตามผู้ปกครอง กลุ่มที่มีปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยเรียน กลุ่มที่มีปัญหาพฤติกรรมที่ส่งผลให้ถูกพักการเรียนหรือให้ออกจากสถานศึกษาด้วย ปัญหาดังกล่าวนี้ส่งผลให้เด็กเหล่านี้มักจะรู้สึกแปลกแยกจากสังคม ยังมีกลุ่มเด็กที่ไม่ถนัดด้านวิชาการ เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา เด็กที่มีความต้องการพิเศษ เด็กในพื้นที่เสี่ยงภัย เช่น พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เด็กที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ หรือปัญหาที่เราทราบในปัจจุบันได้แก่ ระบบมาตรฐานการเรียนการสอน การแข่งขันทางการศึกษาที่สูงขึ้น ปัญหาการเรียนในชั้นเรียน เพื่อนกลั่นแกล้งหรือบูลลี่ และการเกิดสภาวะการโรคระบาด เช่น สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลให้เด็กหลายๆคนไม่สามารถเรียนผ่านระบบออนไลน์ ด้วยปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์การเรียน หรือทรัพยากรที่จำเป็นในการศึกษา ปัจจุบันสถานการณ์ปัญหาเด็กออกกลางคัน ยังคงมีความรุนแรงมากขึ้น และจากข้อมูลของกสศ พบว่าในแต่ละปี ประเทศไทยมีเด็กออกกลางคัน มากถึง สองเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนนักเรียนทั้งหมดเมื่อนับรวมกับเด็กที่ไม่ได้เรียนหนังสือเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาซึ่งมีอยู่ไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนแล้วดังนั้นพบว่าในเด็กไทยทุกๆหนึ่งร้อยคนจะมี สิบหก คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือนอกจากนี้รายงานการวิจัยของยูนิเซฟพบว่าความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ของเด็กไทยมีแนวโน้มลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อทางเลือกในการดำเนินชีวิตการทำงานฐานะทางเศรษฐกิจของครอบครัวในอนาคตของเด็กกลุ่มนี้นายอรรถพลกล่าวนายอรรถพลกล่าวด้วยว่านางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีศึกษาจึงสั่งการให้หน่วยงานในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการเร่งแก้ปัญหาเด็กออกนอกระบบหรือปัญหาเด็กออกกลางคันโดยเร่งด่วนอย่างเป็นรูปธรรมในส่วนของสกส.ซึ่งทำหน้าที่เป็นเข็มทิศของประเทศด้านการศึกษาได้ดำเนินการติดตามและวิจัยการศึกษามาอย่างต่อเนื่องและได้จัดทำโมเดลการศึกษาข้ามภูมิภาคในทุกระดับ เพื่อเป็นแพลตฟอร์มทางการศึกษาทางเลือกที่มีคุณภาพให้กับผู้เรียนเมื่อพร้อมจะเข้าศึกษาโดยเรียนในระบบรูปแบบของโมดูลเป็นรายวิชาเมื่อจบวิชานั้นๆก็จะเก็บสะสมการเรียนรู้หรือธนาคารหน่วยกิตที่สามารถเรียนเมื่อมีความพร้อมและนำประสบการณ์จากการทำงานมาเทียบเป็นหน่วยกิตรายวิชาและสะสมหน่วยกิตไว้กับธนาคารหน่วยกิตซึ่งความสามารถเรียนจบที่สถานศึกษาไหนก็ได้ทั่วประเทศขณะนี้อยู่ระหว่างการเลือกสถานศึกษาที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่ให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงระบบการศึกษาได้ง่ายขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามให้กับเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ